ร้อนนี้เตรียมพร้อมรับกับปัญหาค่าไฟแพงกันหรือยังคะ สวัสดีค่ะ จาก JJR โซล่าเซลล์ นะคะ วันนี้เราอยู่ที่โครงการศุภาลัยปาล์มวิวค่ะ บ้านสวยในฝันของใครหลายๆคน ซึ่งไม่ได้มีแค่ความสวยอย่างเดียวนะคะ ยังตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ที่เน้นประหยัดพลังงาน และก็ลดค่าใช้จ่ายได้จริงค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ติดตั้งโซลาร์เซลล์ rooftop ระบบ on-grid ขนาด 5 กิโลวัตต์
ซึ่งจะช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟได้ 2-3 หมื่นบาทต่อปี ให้ใช้ไฟฟรีๆตลอดช่วงกลางวัน และอุปกรณ์ที่เราใช้สำหรับบ้านหลังนี้คือ แผง mono half cell ที่สามารถผลิตไฟได้ยาวนาน 25-30 ปี อินเวอร์เตอร์หัวเว่ยระบบไฮบริดซึ่งสามารถเพิ่มแบตเตอรี่ที่หลังได้ อินเวอร์เตอร์หัวเว่ยเป็นอินเวอร์เตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัย ทนทาน รับประกันยาวนาน อุปกรณ์การติดตั้งได้รับการรับรองมาตรฐานจากการไฟฟ้า และที่สำคัญเราสามารถตรวจสอบการทำงานแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้เลย
เห็นไหมคะว่าบ้านที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์ไปแล้ว นอกจากจะช่วยประหยัดยังช่วยให้บ้านเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นด้วย สามารถเปิดแอร์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆภายในบ้าน ได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าไฟยาวนาน 20-30 ปีไปเลยค่ะ
บริษัท จงเจริญโซลาร์เซลล์ จำกัด